นะคะ เราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำทำให้ค่าพี
อืม
เอช ไม่แกว่ง
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะช่วยทำให้สีน้ำสีสวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของมณีพันธุ์ของเราสูตรเนี้ยอยากจะนำเสนอมากเลยเนื่องจากว่าเวลาเราใส่ลงไปในบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วเนี่ยมันจะไปตัดวงจรเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดในบ่อ จะทำให้กุ้งปลาเนี่ยไม่เกิดโรค
อืม ค่ะ
ค่ะ
การดูแลน้ำให้สะอาดการปรับอุณหภูมิค่า พี เอช balance ของน้ำที่เราเลี้ยง
ค่ะ
มันก็ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราไม่ว่าเราจะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่บ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถอยู่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้นานขึ้นไม่ไม่ไม่เป็นโรคง่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ป่วยง่ายไม่ตายง่าย
ถูกค่ะถูกค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเขาก็จะทำให้ทำไมฮะกุ้งปลาอยู่สบายเพราะว่าเขาไปเพิ่มในเรื่องของออกซิเจนนะคะในบ่อเราสังเกตนะคะว่าบ่อไหนถ้าน้ำเริ่มไม่ดีเนี่ยปลาจะเริ่มโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเขาเรียกอาการลอยคออันนั้นหมายความว่าบ่งบอกให้รู้แล้วในบ่อเนี่ยออกซิเจนเริ่มไม่มีและปลาจะอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปปั๊บปลาก็จะตายแต่ตัวนี้มันจะไปสร้างในเรื่องออกซิเจนในบ่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม
จะทำให้กุ้งปลาอยู่สบายเขาก็อาหารการกินอะไรเขาก็จะกินได้ดีที่เวลาเขาขับถ่ายออกมานะคะในบ่อถ้าเรามีการใช้เป็นประจำเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเวลากุ้งปลาขับถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปตกค้างอยู่ก้นบ่อคือมันจะมีการถูกย่อยสลายไป
อืม
มีการถูกทำลายไปมันก็จะทำให้บ่อไม่เกิดอาการเน่าคือไปทำให้สภาพแวดล้อมของบ่อดี
ค่ะ อืมค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจเกษตรกรนะไม่ว่าคุณจะเป็นทำพืชไร่พืชสวน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะทำบ่อกุ้งบ่อปลาเนี่ยนะคะครบครันหมดเลยกับจุลินทรีย์ชีวภาพประสิทธิภาพสูงจากมณีพันธ์นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นภาพแต่ว่าคนที่นำไปใช้จริงๆเนี่ยน่าจะได้ทราบมากกว่าเพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะคะเราจะมีเกษตรกรผู้ที่ใช้จริง
ค่ะ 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 ค่ะ
มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยในเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์ค่ะตอนนี้ให้อาจารย์ฝากอะไรทิ้งท้ายนิดนึงละกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอฝากเรื่องมณีพันธุ์เนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามณีพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงชนิดเข้มข้นซึ่งมีการคัดสรรสายพันธุ์ที่ดีแข็งแรงและมีประโยชน์ต่อเกษตรกรมากแล้วก็มันเป็นการเติมเต็มแล้วก็คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะฝากไว้ว่าอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยมองในเรื่องของต้นทุนเป็นหลักถ้าเราสามารถทำให้ดินดีได้แล้วเนี่ยต้นทุนเราถูกถึงภาวะของผลผลิตมันจะผันผวนขนาดไหนก็แล้วแต่จะทำให้เราเนี่ยคือสามารถอยู่ได้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนิดนึงก็คือว่าอะไรคะเราเนี่ยกำลังอะไรคะกำลังเอาประโยชน์จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคืนความสมบูรณ์กับธรรมชาติด้วยแล้วธรรมชาติจะคืนมาให้เราค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะอาจารย์ชนินรัตน์ผลประเสริฐค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับผู้ใช้จริงกันค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
ค่ะกลับเข้ามาอยู่กันต่อนะคะในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะและแน่นอนเรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์มณีพันธ์นะคะช่วงนี้ค่ะมีผู้ใช้จริงมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะคุณยาทสากุลวิบูลย์และคุณพิชยาคงสมทรงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะก็ทั้งสองท่านเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์โดยตรงแต่ดูหน้าเราไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นเกษตรกร
ค่ะ
<laughs> อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรแล้วก็ปลูกอะไรอยู่คะ
ค่ะยานี่อยู่ที่สระบุรีค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นนาข้าวเลยล้วนๆค่ะ
คุณยาทำนาข้าวเลยส่วนใหญ่นะคะค่ะแล้วก็อีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งท่าน
เอ่อเอาไปอยู่สระบุรีค่ะทำนาข้าวแล้วก็บ่อบ่อปลาค่ะ
ค่ะ เลี้ยงปลาด้วยนะคะก็มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์มณีพันธ์ทั้งคู่เลยก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เจอปัญหาอะไรมาก่อนอย่างคุณพี่ยาเนี่ยปลูกข้าวมีปัญหา
ใช่
ค่ะ
อะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เกษตรกรมีปัญหากันมากๆเลยคือเรื่องข้าวดีดนะคะเพราะว่าข้าวดีดอ่ะมันเกิดมาจากหลายสาเหตุเพราะว่าบางทีอ่ะมาจากข้าวพันธุ์มั่งรถเกี่ยวมั่ง
อืม อืม อืม
นะคะบางทีมันก็เกิดจากการแปรพันธุ์ของข้าวคือฝังตัวอยู่ในดิน
ค่ะ อ๋อ
จากฤดูกาลแรกไม่มีนะคะพอฤดูกาลต่อไปมันเริ่มมีขึ้นมีขึ้นนะคะแล้วบางทีการกำจัดนะกำจัดแบบพื้นๆทั่วๆไปส่วนใหญ่เขาก็คือไถทิ้งมั่ง
อืม อืม
นะคะบางทีก็พักหน้าดินรอไว้ฤดูกาลหนึ่งแล้วกลับมาทำแต่ตรงนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ อื
นะคะแล้วว่าบางครั้งนะคะเอากามอกโซนไปฉีด
ม
นะคะมันมีความรู้สึกว่าดินเสียหนัก นะคะเพราะว่าดินนี่แข็งมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็น้ำอ่ะจะเป็นเหมือนเขียวๆเพราะว่าเราเอากามอกโซนเอาไกลโฟเซตไปฉีด
อืม
นะคะบางทีตรงนั้นอ่ะมันแก้ปัญหาทำให้เราเหมือนเราเพิ่มต้นทุนแต่ตอนนี้มาเจอผลิตภัณฑ์นะคะสองตัวนี้นะคะ
อืม
มันจะกำจัดเลยนะคะตั้งแต่การย่อยเพิ่มปุ๋ยในดินนะคะแล้วก็เม็ดพันธุ์ข้าวนะคะที่มันอยู่ในดินฝังตัวอยู่ในดินเนี่ยมันเกิดการย่อยนะคะ
อืม
ฤดูกาลแรกที่เราใช้นะคะที่เห็นผลนี่คือมันจางลงเยอะ
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็พวกหญ้าหญ้าแค่วหมูหญ้าลิเกอะไรที่ว่าย่อยยากๆนะคะตรงนี้ถ้าเราเมื่อก่อนเราไม่ใช้เนี่ยนะคะเราไม่ใช้เลย
อืม
ข้าวบางทีฟางอืดก็มีนะคะหญ้าบางทีมันก็ยังเยอะอยู่แต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เข้าไปนะคะหญ้าที่เราเห็นพวกหญ้าหางหมาอะไรตรงนี้ค่ะมันสามารถจางลงเยอะเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนข้าวดีตรงนี้จางแต่ถามว่าหมดไหมยังไม่หมด นะคะ เพราะว่าก็คือทำตามแนะนำนะคะ คือบางทีเราต้องฟังอาจารย์ด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็ยาก็เข้าไปฟังอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าต้องสามฤดูกาล วันนี้เราก็คือต้องสามฤดูกาลก็คือมันจะค่อยๆหมดไปหมดไป
อ๋อ ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปด้วยวิธีการทางธรรมชาติเราไม่ได้ใช้เคมีไปกำจัดค่ะ
ค่อยๆเป็นไปใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีอะข้าวดิมันฝังตัวอยู่ในดินพร้อมที่จะงอกอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
บางทีเป็นน้ำนมมันก็งอกได้แล้ว
อ
ตรงนี้แต่วันนี้เราทำตรงนี้ใช้สองตัวนี้มันทำให้ข้าวเรากินข้าวเก่งแข่งกับข้าวดีด
ืม
มันทำให้ผลิตผลของเราตรงนี้เพิ่มขึ้น
อืม
จากที่เมื่อก่อนมันมีข้าวดีดเยอะๆ
ค่ะ
เราอาจจะได้สักสามสิบสี่สิบ
อืม
สามสิบสี่สิบถัง
อืม
แต่บางทีเราใช้ไปบางทีมันไม่ มันไม่คุ้มกับค่าเกี่ยว
ค่ะ
ตรงนี้ แต่พอในตอนนี้ใช้ไปผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นจากเคยได้สามสิบสี่สิบ เก้าสิบ
โอ้โห
ร้อย ร้อยอัพ
โอ้โหสบายใจเลยค่ะ
มันจะค่อยๆขึ้นมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ปัญหาข้าวดีดมันก็จะค่อยๆลดไป ลดไป มันก็จะค่อยๆหมดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ และที่สำคัญเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นปัจจุบันนี้หลายคนก็ห่วงใยสุขภาพ
ใช่ใช่ ค่ะ
ทั้งชาวนาเองถ้าไปใช้เคมีมากๆก็ไม่ดีต่อร่างกายของเรา หรือแม้แต่ผู้บริโภคเองก็คงไม่อยากทานอะไรที่มันมีสารปนเปื้อนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะทุกวันนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะ ถึงแบบหมดปัญหาเรื่องข้าวดีดละ
ก็สองปีแล้วค่ะ สองถึงสามปี
อืม ใช้มาอย่างต่อเนื่องตอนนี้สบายใจ
ใช้ใช้ต่อเนื่อง คือเราเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ทำตามที่อาจารย์บอก คือวันนี้เราเริ่มลงมือแล้วเราเริ่มเดินหน้า
อืม
ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดเราหยุดไป
อืม
ถามว่าไม่มีปัญหา
อืม
อันอื่นมันแก้ได้ไหม บางทีเราไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุตรงนี้บางทีไม่คิดถึง
อืม
นะคะแต่ต่อต่อไปเราใช้อะมันจะค่อยๆลดลงลดลง คือวันนี้เราเดินหน้าใส่เกียร์แล้วเดินหน้าตลอด คือเราไม่ถอย
นี่ ลุยไปเลยอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุ
ใช
อย่าไปรอให้มีปัญหาแล้วเอาเคมีเอาอย่างงู้นอย่างนี้มาใส่
่ ใช่ ใช่
อันนี้ปรับที่สภาพให้เป็นธรรมชาติ ปรับความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บปัญหาต่างๆมันไม่มีมาแน่นอน ตอนนี้ก็สบายใจได้ผลผลิตเป็นที่ประทับใจยังไงบ้าง
ค่ะ สบาย ค่ะ ตอนนี้ผลผลิตนะคะ ก็เพิ่มขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่เคยได้เกินร้อย แต่ตอนนี้ดินเราฟื้นคืนกลับมาเป็นเหมือนธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
เริ่มมีไส้เดือน เริ่มมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ จากที่ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว เราใช้แต่เคมีเยอะ
อืม
นะคะ ดินเราจะเสียไส้เดือนอะไรตรงนี้จะไม่มี แต่พอเราใช้สองตัวนี้นะคะ ดินมันกลับคืนสู่สภาพเหมือนสมัยก่อน
อืม
เราก็จะเริ่มมีไส้เดือนอะไรตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
และการใส่ปุ๋ยของเรามันก็ทำให้เราใส่ปุ๋ยที่น้อยลงด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปอัดเคมีโคมคมคมเหมือนเมื่อก่อน
อืม
คือวันนี้เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือเราแก้ปัญหาที่ดินด้วย ดินเราก็ได้นะคะ ข้าวดีดเราก็ได้ด้วย
นี่นะคะ
นะคะ
ปัญหาทุกอย่างหมดไปสบายใจวันนี้ดูหน้าตารู้เลยมีความสุขอ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาอีกหนึ่งท่านบ้างดีกว่านะคะ เป็นยังไงบ้างปัญหาที่เจอก่อนหน้านี้
ปัญหาที่เจอก่อนหน้านี้เอาเป็นเรื่องปลานะคะพวกบ่อปลาบ่อกุ้งนะคะก็ปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าบางทีอ่ะเราอ่ะไม่ได้รอน้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวนะคะเราปล่อยน้ำมาจากคลองหนองบึงจากที่อื่นซึ่งทำให้น้ำเราเน่าเสีย
ค่ะ อืม อืม อืม
จากการที่ พวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยมาต้องการน้ำที่สะอาดเหมือนคนเราใช่ไหมคะต้องการที่อยู่ที่สะอาดเขาก็ต้องการที่สะอาดเหมือนกันนะคะเราก็จะใช้ตัวที่บำบัดน้ำเสียตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะสูตรห้าเหรอคะด้านหน้ามณีพันธ์หนึ่งสูตรห้า
ใช่ ใช่ค่ะก็เอาไปใส่เลยหนึ่งหนึ่งไร่ต่อหนึ่งลิตรต่อกะลอนหนึ่งนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันเน่ามากให้ใส่ทั้งหมดแต่ถ้าหนึ่งไร่ใส่หนึ่งลิตรก็พอค่ะ
ค่ะ อืม แล้วแต่ดูสภาพน้ำของเราด้วยตอนนั้นวิธี
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
การเป็นยังไงคะฉีดพ่นผสมฉีดลงไปหรือยังไงคะ
ผสมน้ำค่ะแล้วก็ใส่ลงไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากเวลาคนใช้เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจะ
ค่ะ
อะไรมากมายเขาก็จะใส่อย่างเดียวใช่ไหมคะแต่พอเรามีวิธีให้เขาใส่อย่างเช่นอ่าพวกปลาพวกกุ้งเนี่ยเราเราก็กินเขาแต่คราวเนี้ยการไปอยู่ของเขามันต้องดีใช่ไหมคะแต่ใส่ไปปุ๊บทำให้น้ำไม่เน่าทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีแล้วเขาก็กินอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็กินเขาด้วยความอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน
อืม อืม นี่ปลอดภัยด้วยเราใส่ลงไปน้ำมันคือต้องสะอาดด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตัวเขาก็อุดมสมบูรณ์จากปกติเราสมมุติเราทำเราเลี้ยงปลาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าน้ำมันไม่สะอาดอีกหน่อยโรคมันก็ตามมา
ค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วขนาดไซส์ของปลาก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแต่บางตัวเนี่ยถ้าเอ่อมันเหมือนจะแย่งอาหารกันใช่ไหมคะซุดบ่อหนึ่งเราเลี้ยงแค่พันตัวอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคัดบ่อใช่ไหมคะจากบ่อไซส์เล็กก็อยู่ตรงนี้ไซส์ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แต่ส่วนใหญ่บางทีชาวนาที่เขาเลี้ยงแบบเลี้ยงกินเขาเองเขาก็ต้องการให้ปลามีคุณภาพให้เขากินดีใช่ไหมคะแต่ชาวนาบางคนเนี่ยคนที่ใช้เนี่ยก็คือว่าบางทีก็ใช้ใช้ตามที่มีไม่ต้องใส่อะไรหรอกแต่ที่จริงแล้วปลาก็ต้องการที่อยู่ที่สะอาด
อืม ค่ะ อืม อืม ก็ต้องการการดูแลบำบัดเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยอย่างปลาถ้าบางตัวไม่แข็งแรงมันก็สู้ตัวอื่นไม่ได้เนาะแย่งอาหารไม่ทันตัวเล็กนิดเดียวแต่ถ้าอันนี้แข็งแรงเหมือนกันหมดก็โอกาสรอดสูงแล้วก็ได้ไซส์ที่ดีด้วยนะคะปัญหาน้ำเสียอะไรหมดไปกลิ่นต่างๆมีกลิ่น
ใช่ ใช่ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ กลิ่นก็ กลิ่นห้ามน้ำเน่ามาแล้วมันก็เน่าด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นของเราเนี่ยถ้าเวลาเดินผ่านเราก็จะเหม็นแล้วใช่ไหมคะแต่พอพอใส่อันนี้ไปปุ๊บกลิ่นมันก็จะเริ่มไม่มีนะคะแต่เราฉีดเจ็ดวันสิบห้าวันเราใส่ต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม ค่ะ
มันก็จะหมดไป
ใส่ได้เลยไม่เป็นอันตรายด้วยทั้งต่อสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นครบสูตรเลยนะในเรื่องของจุลินทรีย์ชีวภาพแบบธรรมชาติจริงๆเลยมณีพันธุ์สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็มณีพันธุ์หนึ่งสูตรห้าด้วยนะคะวันนี้ทั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สองท่านใช้แล้วก็ประทับใจทั้งคู่เห็นผลเลยนะคะสุดท้ายให้ทั้งสองท่านช่วยยืนยันกับคุณผู้ชมนะคะอีกครั้งหนึ่งละ
เห็นผล
ค่ะ
กันแล้วก็เชิญชวนให้ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะวันนี้เรากำจัดข้าวดีดนะคะเรากำจัดตั้งแต่ต้นเหตุดีกว่านะคะฤดูกาลแรกเราอาจจะไม่เห็นผลแต่ใช้ต่อๆไปเห็นผลแน่นอนค่ะนะคะยากล้าการันตีค่ะ นะคะ
ค่ะค่ะเชิญ
ค่ะและสำหรับคนท่านใดที่เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะขอให้ทุกท่านมาใช้สูตรมณีพันห้าของเรานะคะเพราะว่าใช้ดีบำบัดน้ำเสียแล้วก็ทำให้ไม่ทำลายตัวเองแล้วก็มี สุขภาพดีในการกินปลาแล้วก็กินกุ้งของเราด้วยค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ทั้งสองท่านมายืนยันด้วยตัวเองเป็นผู้ใช้เป็นเกษตรกรที่โอ้โหสวยไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็วันนี้ใช้ได้ได้ผลดีกินอิ่มมีความสุขด้วยอ่ะเกษตรกรท่านไหนมีปัญหาหรืออยากจะขอคำปรึกษา อยากจะมีความสุขสบายใจได้ผลผลิตได้ผลตอบแทนที่ดีแบบนี้ ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามทั้งสองท่านได้เลยโดยตรงเช่นเดียวกันยินดีให้คำแนะนำนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยค่ะ คุณยานสากุลวิบูลย์และคุณพิชยาคงสมทรงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเราค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ